เบื่อไหมกับการอัปเดต ROV ที่หลังจากอัปเดต ROV แล้วเราจะต้องมาโหลด patch ในเกม ซึ่งการโหลด patch นั้นใช้เวลานานมาก ถึงแม้เน็ตของเราจะแรงสักแค่ไหนก็ตาม วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขปัญหานี้กันครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมาลง patch ROV กันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการอัปเดต ROV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องเข้าไปดาวน์โหลด patch ในเกมนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่นานมากๆนะครับ วันนี้เราจะมาลง patch กันนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับ เราจะต้องมีไฟล์ข้อมูลของตัวเกม ROV ก่อนนะครับ ซึ่งผมได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ เมื่อเรากดลิงก์เข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ เนื่องจากผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ของเราเลยละกันนะครับ คุณผู้ชมอาจจะใช้ ES File Explorer หรือว่าโปรแกรมจัดการไฟล์ต่างๆ ได้เลยนะครับผมอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับที่เราดาวน์โหลดไฟล์ไว้นะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะครับ
A few moments later.
เมื่อเรากดแตกไฟล์มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับนี่นะครับ ให้เราทำการกดคัดลอกเสร็จแล้วเราก็นำไปวางไว้ที่ Android นะครับ กดไปที่ Android นะ แล้วก็ Data แล้วเลื่อนหาคำว่า com.garena นะครับ นี่นะครับ จะเป็น com.garena.game.kgth นะครับ เราให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการลบตัวนี้ทิ้งได้เลยนะครับ กดลบไปได้เลยครับ เมื่อเรากดลบแล้วนะครับ ให้เราทำการวางไฟล์ลงในนี้ได้เลย รอจนเสร็จแล้วก็ลองเข้าเกมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำการกดดาวน์โหลดทั้งหมดดูนะครับ ผมตรงนี้นะครับ นี่ครับทรัพยากรทั้งหมดถูกดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นการลง patch ROV นะครับติดตั้งง่ายแล้วก็ไม่เปลืองเวลาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ